แถวบ้านเรียกว่าสายมโนครับ
นี่ครับ โอ้โห
<laughs> สายมโน
ดูได้
มาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้ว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 
ไอ้ยาเฮ้ย
Please take your time.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MellowMae นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Monster Hunter Rise เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาตี Quest Advance เป็น Quest Apex สามตัว มีมิซูซึเนะ ราฮารอส แล้วก็จินโอกา ความยากต้องบอกเลยว่าน่าจะไม่ยากจัด แต่เดี๋ยวเรามาลองลุยกันเลยว่า พวกเราจะผ่านกันไปได้ไหม เฮ้ย พี่ปอมแปลงร่าง <laughs> มามามาไม่มีใครลืมกินข้าวนะ
ไม่ลืมไม่ลืมรู้สึกว่าทั้งพี่ทั้งน้องดีจังเลยวะ
มา
นั่นน่ะเด็ก กินอะไรมา
ใช่ใช่
เอ๊บเก็บยาก่อน
รู้สึกตอนนี้ดีดดีด
<laughs> เฮฮาครับ เฮฮาวันนี้ ไปเริ่มกันก่อนที่
เออ
Apex มิซูซึเนะเลยครับ
เรา
มาเจอมันอีกแล้วเลยนี่
เราเล่นเกมสนุกสนุกครับไม่ซีเรียส
มาเจอมันอีกแล้ว
เราอยู่ใน
อีกแล้ว
อ้าวรูท
เอ้ย
อ้าว
จอยกลับมาแล้ว จอนบอย
เกิดอะไรขึ้นหลุดเหรอ
จอยกลับมาเลย จอนบอย แปลง Devil Trigger มาก็ต้องเข้า Demon Mode ครับ เอ้ย โดนได้ไงวะ
เอ้ยพอกูยิงไวบักขึ้นมึงนี่ก็หมุนหนีกูตลอดเลยนะมิสเตอร์เน
ไป รอด้วย ไหล อุ้ย อยู่กลางอากาศแล้วแรงว่ะ เอฟเฟกต์มิซูเนะเมื่อกี้โดนไปเกือบหมดหลอด
เออรู้แล้วลืมอะไรเอ้ยอึดอึดอึด
ระวัง bubble bomb ด้วยโอ้ย
เปิดบัฟกันเลย
โอ้ย อื้อหือ
อืม
ระวังน้ำ ระวังน้ำ
โอ้โห
ระวังน้ำ
เออ
ได้ยิน ได้ยินครับ
ฮัลโหลกูหลุด
เออ ได้ยินแล้ว
เหลือที่ไหนนี่
เข้ามา เสร็จแล้วตามเข้ามา
เอ้ยมันยังจอย
จอยได้ จอยได้ ตามมาเลยตามมาเลย
มันยังจอยเข้าไปใกล้
ได้ได้ได้
ปึ๊บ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  หมุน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  ชูมือขึ้นแล้วหมุน
บัฟแล้วบัฟแล้ว
ขี่ได้ขี่แล้วนะเนี่ย
หมุน
เอาดาบคู่ไปด้วยเหรอ
เฮ้ย บอกเลยวันเนี้ย มาในโหมดดาบคู่เท่านั้นครับ
ดาเมจกระจิตติด
บอกเลยวันเนี้ยตายไปแล้ว
เฮ้ย ทีเดียว
ตามนั้น
แต่บอกได้เลยว่าการ
ตามสภาพครับ
การทำ damage วันนี้น่า นี่น่า น่าจะแซงหน้าคนอื่นไปไกล
เฮ้ยคิดไปเองอีกแล้ว
ตีดอกละสิบสองอะนะ
เฮ้ย เอ้ย
แถวบ้านเรียก
นี่ไงเสยนอนไป
ตอนหกสิบเจ็ดสิบคิกเคอะหมุนทั้งตัวไม่ดู
เฮ้ยปิวไปอีกทีนึง
แถวบ้านเรียกว่าสายมโนครับ
นี่ครับโอ้โห
<laughs> สายมโน
ดูได้ทั้งคลิปครับจะย้อนไปตอนไหนก็โหดทั้งนั้น
มาแล้วจ้า จะหลุดอีกไหมเนี่ย
กว่าจะมา
นี่ ไงหัวแตกกันไป
กว่าจะมา
พี่ผมอยากให้มันดับเหรอพี่
อะไรนะ
ผมอยากให้ผมก็ไม่ได้อยากให้มันหลุดนะพี่
ไม่ได้ว่า
<laughs>
ให้เร็วที่สุดแล้วนะ
ไม่ได้ว่าอยาก
ระวังครับเพื่อน
อาจจะมา เพื่อนเขารอนานแล้วตีอยู่สามคนเนี่ย
เคาน์เตอร์ไปแต่ไม่โดน
ๆมา
หลังแต
เฮ้ย
เคนพาร์ท
กหลังแตก
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกให้แม็กมาเป็นนานๆหน่อยก็ได้เดี๋ยวนอน
เออโอ้
เฮ้ยโดนเต็มหน้า
ระวังน้ำเข้าประชิดตัว
ล่าสุดผมเพิ่งนอนนะพี่
เต็มตาเลย
อ้าววิ่งคู่สายน้ำมาเลย
เอ้ยกูจะเล็งหัวแม่งหนีกูอีกแล้ว ป้าบ
ขอปั่นหน่อยจ้า
เอาไปลูก
ไปไหนเนี่ย
นี่ไงล่ะ
หัว
กิ้งเป็นลูกแมวน้อยไปเลย แต่ใครฟาดเอาปิวเนี่ย
นั่นน่ะดิพี่แบงค์แหละ <laughs> เราสองคนตีเราฟิวกันเองไม่ได้
เออ
เอ้ยแตกรุนดูว่า ทำไม
เอ้ย
เอาเอาช้าช้าช้า
ชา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 
เลือดเลือดไม่แล้วโว้ย
ไม่เอาใส่เข้าไป มีซับมาจะเติมเลือดเองทำไม ต้องเติมแล้ว
เต็มหน่อยก็ดีนะจ๊ะ
อุ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
อุ้ยกำลังจะบิน
สวยสวยเล่นกันได้ดี
เต็มหน้าเลย
อุ้ยโดนระเบิดอีก
อุ้ยอุ้ย จะตายไหมเนี่ยกูเออนี้ก่อน
หัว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 ปัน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 โอ้
ไกลสักไกลเชีย
นั่นน่ะสิ รอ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  เอ้ยเอาสักที่ดิ ใกล้ตายแล้วดีดไม่เลิกดีดไม่เลิกอือหือ
ประมาณดีครับ
ระวังพ่นน้ำรอบนะ
วิ่งไปไม่ถึงตัวสักที
ไม่ต้องหมายถึงหรอกเพราะมันตายแล้ว
ตายแล้ว
เอามีใครหลุดอีก
ไม่มีครับ ไม่มี
อ๋อ คุณบิ๊กออกปะได้ยินเสียงแป๊บ
ออกมาครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เรียบร้อยไปหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวรอตัวที่สองมา มาแล้วเอเปกราตารอสหลบได้ครับ
พี่จะต้องใช้อยู่แล้ว พี่ใช้เกรดเยอะ
แล้วก็ใส่เลย
อุ้ย
ลูกมาก่อน เฮ้ย กดผิด ไอ้บ้า เอ้ย กดกินดัตออฟไลท์ ยังไม่มีใครเลือดลดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
กดผิด
ทำอะไรเฮ้ย
กดผิด มันจัด มัน
เนี่ยเราอะเป็นคนอย่างนี้
มันอยู่ติดกับแฟตอืม
บับแล้วบับแล้ว
ขอบคุณครับ ระวังไฟนะ
ไปแค่นี้ทำอะไรไม่ได้อะ
อือหือ
พักแอก
โอ้ยเรามันฮอตกับไฟของรันทลอสเว้ย
จริงๆ
โอ้
จริงๆเราเก็บแฟตไว้ปลาช่วงท้ายดีกว่าไหม มันจะได้ใช้ท่าพวกท่าใหญ่ๆไม่ได้ อย่าให้มันชินกับแฟต
ได้
อืม
ใส่ยับครับ
ต้องบอกว่าถึง
ถึงมันจะชินกับแฟดแต่มันก็ไม่ชินกับพี่หรอกนะ
อื
ไอ้เหี้ยเว้ย
ม
แตกเฮ้ย
อ้าวทำไมแฟดมาจากไหนอีก
ทำนะสิ
เออ ใครปล่อยมา
ปันปันกดผิดเปล่า
แมวแน่เลยอ่ะ
เออกดผิดแบบดัตออฟไลท์เปล่า
เฮ้ย โธ่ ของเรามีคลิปเป็นตัวประกันอยู่แล้ว น่าจะของแมวมั้งถ้างั้น
ไม่งั้นก็
นี่เนี่ยแย่งเลย
นี่เนี่ยเก็บด้วย
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วจะตาย
เอาเอาเฮ้ยดัตออฟไลท์อะดัตออฟไลท์อะ
เฮ้ยแม็กแม็กแม็ก
ตายอยู่รออยู่รออยู่ครับมันยังตามมาอยู่โอ้ยมึนมึนมึนหายมึนแล้วหายมึนแล้วหายมึนแล้ว
ระวัง ระวัง ระวัง
เอากินให้แล้วมาแล้วนี่แน่
ภาพมีตุ้มตามตุ้มตามอะ
อืม ใครดูวันนี้ก็จะปวดปวดหัวหน่อยนะฮะ เล่นเองยังปวดหัวเลยวันนี้ โอ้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 
ดีนะว่าเล่นจอใหญ่อยู่ยังไม่ได้เล่น
อะไร อะไรนะ อยู่บ้านแต่เหมือนได้ไปสวนสนุก
ยังไม่ได้
<laughs> ดาบคู่นี่เอง โดดขึ้นอื้อหือไม่ทัน
อุ้ยเฉียวตูด
ปึ๊บโยกโยก
เอ้ยพี่จะโดดอะไรเยอะแยะเนี่ย เอือด
ทำไมตัวนี้มันดีดจังวะ
เออจริง
ปกติเราแต่เราไม่ค่อยดีด
เราต้องการจะแสดงแสนยานุภาพ แล้วก็ทวงคืนให้เผ่าพันธุ์เขา โอ้โหสายจะขึ้นมาปั่น
โดนทำได้
จะตายแล้ว แล้วไง
เฮ้ยมาแล้ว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 
เออมาแล้ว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 
ไอ้ยาเฮือ เค โอ
เออ
เฮ้ยถ้าหลบง่ายๆอย่างนี้เมลโล่จะโดนอีก
คือเขาเรียกว่าอะไรวะ ลงมาปุ๊บ stamina เหลือศูนย์เพราะอยู่ใน Demon Mode
ไม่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  ไม่ไม่ตายคือตาย
โอ้โห
ตายคือตาย
โอ้โห
ตายคือตาย
ใช่ตายคือตาย
ถ้าหลบง่ายอย่าตายวิ่งออกมาเดินยังทันเลยน่ะ
มันไม่ทัน
มันไม่ทันครับ
มันไม่ทันบอก เข้าใจป่ะว่ามันร่วงมาจากฟ้าอยู่ใน Demon Mode stamina เหลือศูนย์ โอ้โห
อ๋อ
เมื่อกี้ยืนพยายาม
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่ก็โดน
พยายามที่สุดแล้วอะ รับชะตากรรมแล้วอะ
โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ก็โดน วิ่งไม่ทันครับ
อื้อหือ
มาอีกแล้ว ไม่มัน
อ้าวไกล
นี่แน่ ขอฟาดหน้าสักที
เมลโล่เอากาแฟเปล่า
อ่ากาแฟอะไรครับ
จะได้ไม่ต้องนอนบ่อย
เอ
อ่ะจะได้ไม่ง่วง
้ย เอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง
จะได้ไม่ง่วง
นี่โดนปั่นตายกลางอากาศไปเลย
อ้าวตายแล้ว
เอาคืนให้ครับแหม โอ้โห วันนี้บอกเลยว่าที่เล่นได้หละหลวมเพราะว่าฟอร์มเกมรุกมันโหดจริงๆ
เมื่อกี้ละลอสเลือดประมาณสองอ่ะ
โคตรเวอร์
แล้วนายก็มาพอดีแล้วนายก็มาพอดี
นายดิสเครดิตเราอะ
เอ้ยเอเปก เอเปกเบสแตกสองอัน
มามามา เติม buff กันซะหน่อยดีกว่า
ปา ไว้บัสเป็นแล้วว่า
จะมีไงบัก อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ข้างหลังพี่อะ แต่ว่าอาจจะเก็บไปแล้ว
ถึงเวลาตายของแกแล้ว
มาแล้วเหรอ
อันนี้เราเราเก็บใช้ก่อนเลย
เฮ้อ
เอ้ยมาถึงก็ดีดเลย
มันหรือผมพี่
มัน
<laughs> อืม อืม
รอบนี้ เค โอ ไม่ค่อยได้นะเอ้ยแต่ก็ล้มแล้ว
อ่า ไปไหล อืม ดิ้นไปดี ดิ้นไปดี เออ ดิ้นไปดีเราเองอ่ะ
ขิงทำไมเนี่ย เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ระวังนะระวังนะพวกที่อยู่ข้างหน้าระวัง
พอกูจะ
ออก ออก ออกข้าง ออกข้าง
โดนแล้ว
มันโดดกลับมา
อยู่เองแม่ง
อือหือ รู้อยู่แล้วแต่ยังโดน ตลกจริงๆ
เนี่ย
อือหือ พร้อม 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 ระวัง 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 เอา ตามมาไหม อย่าสนุกมากใช่ไหม เอ้ย มันไปตีแนวรับเรา
ไปล้ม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 
ใส่เลย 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 ใส่เลย
ล้มเร็วจังวะ
โอ้ย
โอ้
ครับก่อน
สวยครับ โอ้ยระวัง
โอ้
ระวัง ระวัง
ดีเหลือเกิน
เออ คือวันนี้เหมือนมิตซูเนะมันไม่โดด ตัวอื่นแม่งโดดแทน โดด โดด ดีดแทน โดดเยอะเบอร์เลย
สรุป สรุปจะโดดหรือจะดีดหรือจะดูด
โทษ โทษโทษ
เออ
โดดเองเยอะ วันนี้โดดเยอะ
หลายเวิร์บเหลือเกิน
เอ้ย จูไป
เฮ้ยเกือบ
พี่ปอมครับ มันไล่พี่ปอม ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันหลอก
อะไรนะ
ไล่ไล่กู
เออ เห็นแล้วแหละ โอ้ อ้าว
มันไล่เอ้ยดูได้ไงวะ มันไล่เก็บ ดี พี เอส หลักก่อน
อืม
ว่าไปครับผม
มาแล้ว ระวัง
จูจูพี่มันกำลังโฟกัสอยู่
อ่า
ได้ยินว่ามึงแซวอ่ะแต่ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไปย้อนดูใหม่ละ
เออ
เอ้ยอย่างช่วย
อยากรู้ก็ไปย้อนดูเอา อยากรู้ก็ไปย้อนดูเอา
เพื่อนๆคนไหนได้ยินพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะ <laughs>
ไอ้เหี้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยช็อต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  ช็อต ช่วยกันด้วยไอ้เหนียวป๊อปปี้เออ
ระวังนะระวังนะไม่น่าทันละเอ้ยทันเว้ยสุดยอดแม็ก
เอ้ยพี่แบงค์ไม่ได้ใส่
อันเฉย
ยังไม่ได้ใส่ลูบี้เหรอ
สุดยอดแม็กเอ้ย
ไม่ได้ใส่
เย่
ของพี่มันไม่ไม่เป็นสี่ใส่
อืม ใส่ครับใส่ครับใส่รัวๆครับ เฮ้ยชาโหตัวสายฟ้าขนาดนี้ยังอุตส่าห์ชาอีก
หรือว่ามันเป็นอะไร
เรียบร้อย
ก็
Easy
จากจะ perfect ก็มีคนตายคนนึงอะนะ
easy เกินไป
ไอ้แม็กเหรอ
ตามสภาพ
เออเฮ้ยมีตายอยู่คนเดียวเองนี่หว่า
เอ้ยใคร
สอง
จำไม่ได้นะ
สองเกมติดแล้วเนี่ย
ยังมีหน้ามาพูดมีหน้ามาพูดว่าไอ้แม็กอีกนะ
<laughs> จำไม่ได้จำไม่ได้โทษทีโทษทีเอ้ยจีโนเอลเบลด
ก็ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ว่า ขนาดซีโนก้ามันยังไม่เล่น main ดี พี มันไปเล่น main ดี พี เอส อะซึ่งไม่ใช่เมลโล่อะก็แค่นั้นแหละ
เอ้ย บอกเลยผมเนี่ยรับบทแนวหน้าเต็มเต็ม
แนวหน้าไม่ได้หมายความว่าเป็น main ดี พี เอส เว้ย
เอ้ยมัน damage หลักมันต้องไอ้แม็กอยู่แล้วว่ะ น้อยใจโอ้เราอุตส่าห์ยืนปั่นอยู่แนวหน้าให้
โคตรฮาเลย โคตรฮาตอนในแม็กตกให้เลย
เอ้ย โอ้ต้องไปเปิดย้อนดูอีกเหรอ
ไอ้ก็ ก็พี่ปอมบอกว่าซีโนก้ามันไล่ main ดี พี เอส อยู่ ไอ้แม็กมันก็บอก
อ๋อ
มิน่าติดปันไม่โดน
โอ้โหอย่างช่วย อย่า
ได้แต่เพลทอ่ะ
อย่าเห็นมึงตายนะ โอ้โหไม่ได้เพจไม่ได้ออฟเลยอะอะไรวะเนี่ย
ได้ลู ได้รูบี้ลาทารอสสองอันแค่นั้นเลย
อืม
เหี้ย ไม่ให้อย่างอื่นกูเลยเหรอ
โอ้โห
ไอ้ล่ะทะเลาะลูบี้กับแจสเปอร์
เอ้ย
เอ
อืม
เนี่ยเนี่ย้เนี่ยเนี่ย
ย
ไอคนอย่างเงี้ย
แจสเปอร์ของดี
ไอคนอย่างเงี้ย
เอ้ยได้ไง